ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ช่องนครแงะทุกๆคนเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพาเพื่อนๆมาส่องพระ หลวงปู่พัฒน์ ศิษย์เอกรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อเดิมนะครับ ชื่อรุ่นว่ารุ่นเททองปีหกสอง พิมพ์เตารีด เนื้อนวะ คลิปก่อนผมได้รีวิว เนื้อชุบทองแล้วก็เนื้ออัปปาก้าแล้วก็ เนื้อทองแดงไปแล้ว คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเนื้อนวะให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามกัน เนื่องจากวันนี้ผมได้รับเข้ารับเช่ามาหนึ่งเหรียญนะครับก็เลยจะมาชี้ จุดสังเกตแล้วก็ความสวยงามเราจะมาส่องความสวยงามของเนื้อนวะดูกันซิว่าจะมีความแตกต่างจากเนื้อชุบทองอย่างไรบ้าง นี่นะครับเพื่อนๆ เนื้อนวะนี่ ถ้าดูผิวเผินเนี่ย บางทีอาจจะเป็นดำบางทีอาจจะเป็นลุ้ง ก็แล้วแต่ในมวลสารของเนื้อนั้น เครื่องที่ปั๊มอะครับจะไปจังเนื้อ แก่เนื้ออะไรบางบางเหรียญ บางเนื้อจะไปแก่ทองบางเนื้อก็จะไปแก่เงินนะครับ เปรียบเทียบอย่างสมมติ ถ้าเป็นเนื้อนวะของเจริญพรล่างนะ เห็นไหมเพื่อนเนี่ย นี่คือเนื้อนวะนะครับ แต่ว่าอันนี้เนื้อนวะแก่เงินจะเป็นสีออกคล้ายๆอัปปาก้าเลยเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ เพราะ เจริญพรล่างเขาจะตอก นอหนูในห่วงสองตัว ให้รู้ว่าเป็น นวะ จะชัดไหมเนี่ย นะครับจะตอกนอนอหนูในห่วงสองตัวเพื่อรู้ว่าเป็นเนื้อนวะ เช่นเดียวกันกับพิมพ์เตารีด เททองปีหกสอง เมื่อพลิกมาด้านหลังเนี่ยจะตอกคำว่านอหนูสองตัว นี่นะครับ เขาจะตอกนอหนูสองตัวแล้วก็โค้ด พิเศษ แล้วก็พอพอพานและคำว่าพัด ตรงนี้ โค้ดอยู่ด้านนี้หนึ่งร้อยครับเหรียญนี้ผมได้มาโห ถือว่าบุญบุญบารมีผมจริงๆครับได้ได้ ปีนี้ปีหกสี่เป็นปีเดียวที่ ตรงกับปีอายุของหลวงปู่นะครับตอนนี้หลวงปู่อายุครบหนึ่งร้อยปีพอดีเลยถือว่าผมได้โชคดีมาก ดูความสวยงามนะครับนี่ เนื้อนี้ถือว่าถ้าเราพลิกถ้าเราพลิกมาข้างข้างเหรียญเนี่ย จะดูเหมือนเป็นทองแดงใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเป็นเนื้อนวะนะครับ เพราะว่าเนื้อนวะเนี่ยถ้าเป็นผิวเดิมแรกๆเลยเนี่ยจะเป็นออกเป็นสีนาคแต่สีนาคก็จะคล้ายๆกับเนื้อทองแดงแต่จริงๆแล้วคือเนื้อนวะ จะมีมวลสารอยู่ด้วยกันเก้าชนิดรวมอยู่ในเนื้อนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อเวลาผ่านไปเดี๋ยวตรงนี้จะจะกลาย จะกลายเปลี่ยนเป็นสีอื่นจะเป็นสีรุ้งบ้างสี ดำบ้างนะครับจะไม่จะไม่จะไม่ลักษณะจะไม่ตายตัวเหมือนเนื้ออัปปาก้า นะจะเป็นรุ้งเห็นไหมครับเนี่ยสวยมาก เนื้อนวะ คมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ถ้าใครมีพิมพ์เตารีดแบบนี้นะผมบอกได้เลยอนาคต นะครับเก็บ อนาคตแรงแน่นอน แกะเห็นยันเล็บเลยเห็นไหมเนี่ย ศาลา จุดตำนี้ผมจุดตำหนิตรงนี้ผมได้บอกแล้วนะครับนี่จะมีจุด ตรงพอพุเท่าตรงนี้ถ้าไม่มีจุดตรงนี้น่ะเก๊แน่นอนครับเนี่ยหยักตรงน้องหนูเนี่ยตรงกระลันเนี่ยต้องมีหยัก หยักต้องคมชัดนะครับนี่ เนี่ยจีวรหลวงปู่กับมือเนี่ยจะต้องมีร่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นร่องเล็กๆนะครับ ถ้าไม่มีตื้นๆเบอร์เบอร์มนๆนี่ตีเก๊ไปเลยครับ เนี่ย จะเป็นเหมือนเส้นรัศมีแผ่ ล้อมรอบองค์หลวงปู่โหสวยงามมากครับพิมพ์นี้เตารีด เมื่อกี้ผมลองนับเช็คดูแล้วนะ พิมพ์เตารีดเนี่ยสร้างประมาณหกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบองค์ถ้ารวมเนื้อทองคำอีกสามองค์ก็เป็นหกร้อยห้าสิบสามองค์ตามในใบรายการนะ ก็ถือว่าเป็นพิมพ์พระที่น่าเก็บสะสมแล้วออกปีหกสองด้วยเป็นปีเก่า ความคมชัดสวยงามแบบนี้ เปรียบเทียบกับ เนื้อทองแดงครับเนี่ยเนื้อทองแดง เนี่ย เนื้อทองแดงจะประมาณนี้ แต่เนื้อทองแดงเขาจะไม่ตอกอะไรเห็นไหมครับเพื่อแยกแยะว่า เนื้อนวะกับเนื้อทองแดงเห็นไหมครับจะไม่จะไม่เนื้อทองแดงจะไม่ตอก โค้ดคำว่าทอทหารหรือว่าดอเด็ก เอ้ยทองแดงต้องตอกดอเด็กนะครับพูดผิดขออภัยครับ แต่นวะจะต้องตอกน้องหนูสองตัวนะเพื่อแยกแยะสำหรับคนที่ดูพระไม่เป็น เพื่อแยกแยะว่า เป็นเนื้อนวะ บางคนอาจจะเห็นเนื้อนวะเป็นเนื้อทองแดงก็ได้ก็เลยตอกแยกแยะไปแต่ว่าเนื้อทองแดงจะไม่ตอกนะครับรุ่นนี้ พิมพ์เตารีด อัปปาก้าก็เช่นเดียวกันครับอัปปาก้าก็จะไม่ตอกออ่าง เพราะอัปปาก้าจะดูง่ายครับเราก็ดู เป็นผิวมันๆขาวๆอยู่แล้วจะดูง่ายอัปปาก้า ถ้าเงินก็จะขาวด้านๆนะครับ สำหรับคนที่ดูสีพระไม่เป็น ถ้าชุบทองก็อยู่แล้วครับเนี่ยชุบทองจะเป็นทองเงา องค์นี้ผมคล้องประจำ พระแท้ดูง่ายครับจะมีตะข่ายนะครับจะเป็นจะเหมือนตะข่ายรังผึ้งเนี่ยดูง่าย พิมพ์พระหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยจะดูง่ายมากถ้า เบอร์เบอร์มนมนเนี่ยไม่ใช่นะครับเก๊นี่ แท้ดูง่ายเนี่ยทองชุบทองกับ นวะ สีสันสวยงามคนละแบบครับ แต่องค์นี้ผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับดู ไว้เป็นแนวทางพระถ้าเกิดระยะเวลาผ่านไปหลายๆปีผมคิดว่า พระพิมพ์เตารีดเนี่ยจะเป็นพระแรงที่สุดในในบรรดาพระของหลวงปู่พัฒน์ความคิดผมนะครับแต่ส่วนตัวของคนอื่นก็แล้วแต่นะครับ แต่ความคิดผมเนี่ยผมว่าพิมพ์เตารีดเนี่ยจะเป็นพระหลักอนาคตแน่นอนเพราะว่า พิมพ์นี้สร้างเพียงแค่ หกร้อยเมื่อกี้ผมลองนับดูหกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบสามประมาณนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่เกินเนี้ย คือเป็นพิมพ์พระที่สร้างน้อยที่สุดนะครับในบรรดาพระของหลวงปู่พัฒน์ทั้งหมดถ้าเป็นเหรียญก็ทั่วไปใช่ไหมครับเหรียญก็คือจะสร้างเยอะ แต่เป็นพิมพ์เตารีดกับรูปหล่อเนี่ยอย่างรูปหล่อแบบ รูปหล่อเขากว้างปีหกสองก็ สร้างน้อยเช่นกัน สองพันเนี่ย พระแบบนี้น่าสะสมน่าเล่นหาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมก็ ให้เพื่อนๆได้ชม พระพิมพ์เตารีดเททองปีหกสองของหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโม ดูสิครับความสวยงาม เป็นสีรุ้งเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมมี อะไรเด็ดๆก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ